เขาเบื่อะ่ะเขาไม่ออกแล้วทีนี้ฉันถามว่าถ้าคุณออกมาแล้วคนคุณน้อยอ่ะคุณจะไปเอาตรงไหนมาเติมคุณจะไปดึงอ่พักประชาชนหรือคนที่สนับสนุนพักประชาชนมันก็คนละกลุ่มเพราะกลุ่มคนพวกนั้นคุณก็ไม่เอาเขาเนื่องจากพวกคุณเนี่ยเป็นพวกที่แบบนะคะเป็นกลุ่มอนุรักษ์คุณก็ไม่เอาก้าวคุณก็ไม่เอาพักประชาชน แล้วคนทั่วไปที่เคยเป็นสาวกของคุณเนี่ยดิฉันบอกเลยนะครับบอกว่าคนที่เคยเป็นสาวกพันธมิตรเนี่ยที่เป็นาตาๆดิฉันตายกันไปตั้งหลายคนแล้วอ่ะมันอายุเยอะกันแล้วมันก็ตายกันไปแล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะเขาก็ไม่เก็ตกับการชุมนุมของพวกคุณวันนี้ก็นะขอพูดแค่นี้ละค่ะแค่ดิฉันอยากจะรู้ท่านเองค่ะว่าเอาประเด็นอะไรมาไล่เขานะคะหรือบอกว่าจะคอยจนถึงอาจจะให้โอกาสไปจนถึงช่วง ปีหน้าต้นปีหน้าพอถึงตรงนั้นแล้วก็คงจะมีประเด็นให้ออกมาขับไล่แต่วันที่ห้านี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะคือนัดกันกี่รอบแล้วคะวันที่7ก็แล้ววันที่นั่นที่นี่ก็แล้วแากหมด่ารู้ไหมคะว่าทําไมไม่ใช่คนพวกนี้ไม่มีพลังไม่ใช่คนพวกนี้ไม่มีคนนิยมชมชอบและไม่ใช่เขาไม่มีฝีมือไม่ใช่เขาไม่มีความสามารถ เขามีความสามารถนะฮะไม่ได้ดูถูกเขาอาจจะทําได้แต่ดี่ฉันถามว่าวันเนี้สิ่งที่เขาจะไม่สามารถทําได้ก็คือไม่สามารถที่จะจูงใจคนให้ลงถนนกับเขาได้หรอกค่ะเพราะอะไรมันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่เก่งแล้วมันไม่ได้เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ความนิยมมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนะฮะไม่ให้ราคาคุณแต่เพราะว่าประชาชนเขาตาสว่างและเขาเบื่อการชุมนุมพูดง่ายๆว่าคือกูเบื่อม็อบนั่นเอง เขาไม่เอาด้วยประชาชนเบื่อมอบค่ะนะคะมีอย่างเดียวที่ฉันบอกเลยค่ะแม้ว่าเขาจะสนับสนุนคุณแต่เขาก็ไม่ออกแม้ว่าเขาจะชอบหรือเขาจะศรัทธาคุณยังไงแต่เขาก็ไม่ออกเพราะอะไรเบื่อมอบค่ะกระแสะตัวนี้ฉันเชื่อว่ามันมีมายาวนานแล้วทุกครั้งที่เกิดม็อบเกิดความเคลื่อนไหวทางการเมืองคนที่ไม่รู้อิโนอิเนหรือประชาชนทั่วไปเขาไม่ได้ประโยชน์ นะหลายๆคนเนี่ยนะก็คือไม่ต้องอะไระ่ะถ้ามีมอบนะรถก็ติดนะคนที่จะเดินทางไปอะไรที่แถวบริเวณนั้นก็ไม่ได้ความสะดวกแล้ววันนี้เรามีรัฐบาลเศรษฐกิจกำลังจะได้รับการกระตุ้นขอดูหน่อยเถอะว่า4ี่ปีเนี้ยนะหรือหรืออีกสาปีเนี่ยรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลผสมที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยจะทำอะไรให้กับกูบ้างถ้าทำได้ปีเจศูนย ก็ปิดประตูศูน์พันถ้าทําไม่ได้ค่อยมาว่ากันเขาเบื่อมอบจริงๆอะคุณราชาวดีคือไม่ได้มีใครไม่เอาด้วยหรอกคนที่เกลียดทักษิณคนที่เกลียดชินวัตรเกลียดเพื่อไทยนะหรือแม้กระทั่งเกลียดพวกเราเนี่ยเขาเบื่อฮะเขาไม่ออกแล้วทีนี้ฉันถามว่าถ้าคุณออกมาแล้วคนคุณน้อยอะคุณจะไปเอาตรงไหนมาเติม คุณจะไปดึงพรรคประชาชนหรือคนที่สนับสนุนพรรคประชาชนมันก็คนละกลุ่มเพราะกลุ่มคนพวกนั้นคุณก็ไม่เอาเขาเนื่องจากพวกคุณเนี่ยเป็นพวกที่แบบนะคะเป็นกลุ่มอนุรักษ์คุณก็ไม่เอาเก้าคุณก็ไม่เอาพรรคประชาชนแล้วคนทั่วไปที่เคยเป็นสาวกของคุณเนี่ยดิฉันบอกเลยนะครับบอกว่าคนที่เคยเป็นสาวกพันธมิตรเนี่ยที่เป็นญาติญาติดิฉันตายยังไปตั้งหลายคนแล้วอ่ะมันอายุเยอะกันแล้วมันก็ตายกันไปแล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะเขาก็ไม่เก็ตกับการชุมนุมของพวกคุณ เขาจะตั้งคําถามว่าเอา้าก็รัฐบาลก็ดีอยู่แล้วหรืออย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้มาเขาเป็นรัฐบาลถูกต้องแล้วก็ทําไมไม่ให้เขาทางานไปให้ครบเทอมคําถามนี้จะเกิดขึ้นนะนะฮะคำถามนี้จะเกิดขึ้นเพราะฉนั้นดีฉันฝากไว้ค่ะไม่ห้ามค่ะแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะฮะถ้าเกิดพวกเราเนี่ยนะ,ะท่านตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงวันนี้ ถามว่าวันนี้แล้วเรามาเจอข่าวอย่างนี้เรากลัวไหมคะกลัวไปทําไมคะอยู่มาจนกระทั่งถึงตอนนี้สารพัดสารพัดม็อบสารพัดวิธีนะสารพัดความร่วมมือในการที่จะกําจัดเราเรายังรอดมาได้จนถึงวันนี้แล้วในที่สุดแม้ว่าจะไม่ได้ชนะการเลือกตั้งกูยังได้เป็นรัฐบาลเลยคะ่ะเพียงพรคะโคตรเบื่อคะ่ะแล้วมันไม่ได้ได้อะไร และถ้าสมมุติว่าการที่ออกมาเรียกร้องแล้วไม่ได้รับการตอบสนองได้แรงใจการชุมนุมก็จะยืดเยื้อนะฮะรอก่อนอยากมาชุมนุมอยากมาเรียกร้องซึ่งมันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้วในการที่จะออกมาเรียกร้องอะไรและดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลไม่ปราบเหรอคะรัฐบาลปล่อยคุณเลยค่ะแล้วเขาก็จะดูค่ะว่าคุณมีคนมากขนาดไหนขนาดตอนช่วงที่มันมีการชุมนุม ของกลุ่มราษฎรกลุ่มอะไรต่ออะไรที่ในช่วงนั้นเนี่ยนะะที่รวมกลุ่มกันนั่งเท่าไหร่แล้วยังเป็นเสื้อแดงไปเติมอีกเนี่ยก็ยังมีประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เอาด้วยเลยคุณอยากชุมนุมชุมนุมไปฮะแต่เสร็จแล้วคุณก็ต้องกลับบ้านแล้ววันนี้ที่ฉันถามอย่างนี้ค่ะว่ามีม็อบไหนบ้างไม่ต้องใช้เงินและขอโทษนะครับแม้ว่าจะมีสปอนเซอร์แล้ว สปอนเซอร์เองนะคะตัวเองยังเอาไม่รอดเลยถ้าสปอนเซอร์เป็นอย่างที่เราเข้าใจกันเนก็บอกว่าเดี๋ยวจะพากันกอดคอกันตายไปทั้งคู่ค่ะาถูกต้องค่ะนะ,ะแพ้ภัยตัวเองจริงๆค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกๆคนมากนะคะวันนี้ที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ฝากด้วยค่ะว่าบ้านเมืองนี้มันไม่ได้ไปผูกขาดความรักอยู่ที่ใครหรือกลุ่มใดทุกคนมีสิทธิ์รักบ้านเมืองเหมือนกัน เราจะรักยังไงเรารักเรื่องที่ถูกต้องเรารักเรื่องที่มันอยู่กับกฎหมายตอนที่เพื่อไทยได้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเราก็ยอมค่ะนะคะเราก็รอค่ะพอการเลือกตั้งมาเราไม่ชนะเราก็ยอมค่ะแต่สุดท้ายคุณคุณไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้เองเราจะยอมไหมคะไม่ยอมค่ะเพราะมันเป็นสิทธิทโดยชอบธรรมของเราซึ่งเป็นพรรคอันดับสองเมื่อคุณตั้งไม่ได้คุณส่งไม้ต่อจากเรานะคะเราก็ตั้งไป วันนี้มีคนมาถามดิจิตอลเงินเลยจะได้กี่บาทฉันบอกว่ามึงรีบเหรอไหนบอกจะรอสิบเดือนมาถามทําหาอะไรอ่าไหนบอกจะทํานู่นทนํานี่มึงรีบเหรอตอนนั้นมึงยังจะรอสิบเดือนเลยฝากไปแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนค่ะแล้วก็เราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะอย่าลืมนะคะเฟซสองเนี่ยถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นดิจิตอลค่ะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ดิฉันบอกว่าตัวดิฉันเองไม่ได้มีส่วนได้ตรงนี้แต่ก็ดีใจกับทุกคนที่ได้แล้วจะบอกเลยนะคะบ,บอกว่าโคตรดีใจที่เห็นคนที่เขาไม่มีโอกาสนะะโคตรดีใจที่เห็นคนที่เขาแบบว่าไม่เคยได้จับเงินเหมือนแล้วเขามีโอกาสได้จับมันจะมีรัฐบาลไหนคะที่เห็นหัวแล้วให้ประชาชนได้ขนาดนี้แล้วดิฉันบอกว่าถ้าเพื่อไทยมันป๊อดนะมันกลัวถูกด่ามันกลัวถูกเขาจะทําติดจะเอาติดคุกมันกลัวเขาจะเอาม็อบมาไล่ ะะเพื่อไทยมันไม่สนนะคะถ้าเกิดว่าทําให้ประชาชนได้แม้ว่าปี70หรือภายในก่อนที่จะมีปี70จะมีม็อบมาไล่กูแล้วกูจะต้องยุบสภาห,หรือปูวอะไรก็แล้วแต่แต่กูได้ทําให้ประชาชนแล้วจบข่าวต้องสรรเสริญเขาค่ะต้องยกย่องเขาที่เขาไม่กลัวในสิ่งที่เขาได้ทําให้กับประชาชนเดี๋ยวก่อนค่ะลืมไปเลยค่ะลืมพูดถึงชานิดนึงนะคะวันนี้นะคะดิฉันบอกว่ามีหลายคนที่สั่งเข้ามาดิฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าชาสุภลักษณ์เนี่ย มีคนถามที่ว่ามสรรพคุณมันมีอะไรคือบางคนที่สั่งเนี่ยคืออยากอุดหนุนโดยที่ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรชาสุภระรักก็คือสรรพคุณของเขาของเราที่ทําคือเป็นเป็นชาที่ย่อยสลายไขมันค่ะใครที่มีไขมันพอกอยู่ตามหน้าท้องแขนขาพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นพอกตับหรืออาจจะอยู่ในเส้นเลือดนะคะตัวชาสุภระักเนี่ยนะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่เข้าไปนะคะสลายไขมันตัวนี้แล้วก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ กินตัวนี้ได้ค่ะเนื่องจากมันจะไปช่วยย่อยนะฮะสาเหตุของกรดไหลย,ย้อนก็คือการที่เรากินอาหารลงไปแล้วมันไม่ย่อยนะฮะพอร่างกายไม่ย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ลงไปสู่การขับถ่ายเพราะฉะนั้นมันก็วนเวียนอยู่ในตัวเรานั่นแหละคะ่ะนะฮะมันหาทางไปไม่ได้มก็เลยขึ้นมาก็กลายเป็นกรดไหลย,ย้อนทรมานค่ะพวกนี้นะคะแล้วก็ไม่ดีต่อทั้งสุขภาพแล้วก็อวัยวะของเราด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของกรดไหลย,ย้อน ย่อยสลายไขยมันก็คือช่วยย่อยสลายไขยมันที่เรากินแล้วมันปนอยู่กับอาหารแล้วก็สลายไขยมันที่มันไปสะสมในร่างกายในส่วนต่างของร่างกายเรานะคะแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของกรดไหลย,ย้อนที่สําคัญเลยก็คือนะคะวันนี้ใครที่ท้องอืดท้องเฟอ้อมีอาการเหมือนแบบว่าอยากจเจริม,มันก็ไม่ออกอยากจะผายลมนะคะมันก็อั้นอยู่นั่นน่ะมันอึดอัดค่ะมันจะขึ้นสมองอยู่แล้วบางคนน่ะนะคะตัวนี้จะช่วยค่ะ ชงหนึ่งซองนะคะกับน้ําร้อนหนึ่งแก้วแช่ทิ้งไว้5นาทีแล้วดื่มก่อนนอนช่วยระบายเช้าขึ้นมานะคะรับรองค่ะออกมาเป็นยวงเลยใครที่มีไขมันสะสมมากๆเป็นเมือกเลยนั่นบอกทีนี้ถุงชาที่เหลือนะคะใส่น้ําร้อนทิ้งเอาไว้แช่ทิ้งไว้ค่ะนะแล้วสามารถที่จะใส่น้ําร้อนดื่มได้จนกว่ามันจะจืดซองเดียวนี่แหละค่ะ ะะคือพอเราใส่น้ําร้อนไปปุ๊บเนี่ยนะฮะมันยังคงเป็นมีสีอยู่เราก็ดื่มได้แล้วก็ใส่น้าร้อนไปเรื่อยๆนะ,ะใช้ดื่มทุกครั้งที่ต้องการหรือดื่มหลังอาหารจะช่วยเรื่องการย่อยอาหารค่ะคือคนเราเนี่ยนะคะถ้าเรากินอาหารลงไปนะฮะร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าไปในร่างกายเราเสร็จแล้วเขาต้องย่อยของเสียออกมาถ้ามันไม่ย่อยเนี่ยนะคะมันตกค้างอันตรายค่ะตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยย่อยตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะช่วยในการระบาย ใครที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังนะคะเอาไปดื่มเลยค่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะคือคือหลายคนทักดิฉันบอกว่าทําไมทําไมไม่พูดทําไมไม่อธิบายอะไรอย่างนี้ก็เลยขอนิดนึงนะคะต้องขออนุญ,ญาตด้วยวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ